สวัสดีครับอภิชาติค้าไม้แพร่ครับวันนี้
ได้กะ
เราพามาดูบัวซับวงกบนะฮะ ตัวนี้จะเป็นส่วนขาแนวตั้งนะครับ พร้อมหัวสิงหัวใหญ่
อันนี้อัดแล้วเดี๋ยวก็
ๆ เลย อันนี้จะเป็นหัวบัวนะครับ
สวยสวยสวยไม่งาม
อันนี้ฐาน
ไม่โคตรงามอ่ะ
ไม้สักเก่านะฮะคัดเกรดคุณภาพ
อันนี้เรา
ไปกินเลย
ลายไม้สวยมากครับ นี่จะเป็นหัวเสานะฮะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกับ บัวด้านบนนะครับ ไม้สักสวยๆเลยฮะ อภิชาติค้าไม้แพร่นะครับ รับผลิตทุกแบบทุกขนาดนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
นี่จะเป็นส่วนหัวบัวด้านบนนะครับ ดูลายไม้ได้สวยๆเลยฮะ
โอ้ไม่งามเนี่ยเนาะ
น้ำกับเจ้าการให้มาไป3 มื้อแล้ว รอบหน้าถ้าบ่ได้ชุด50,000น้องบ่ทำ
นี่ครับ
บอกเลย
นี่จะเป็นส่วนหัวด้านบนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปต่อขาด้านล่างนั้นนะครับ
ไม่เก่านี่นะ
เดี๋ยวเราจะ ทำการหีบห่อนะฮะ แล้วก็จะส่งลูกค้า
5 เมตร
ลูกค้ารอรับสินค้าที่บ้านนะครับ รถขนส่งจะไปส่งถึงที่บ้านเลย
พอสิง
ไม่ได้ไปฮ่องกงนะเขาก็
อภิชาติค้าไม้แพร่นะครับ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายประตูไม้สักกระจกนิรภัยนะฮะ งานไม้สักแปรรูปทุกแบบทุกขนาด มีบริการจัดส่งถึงหน้างานทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ 0849151546 อภิชาติค้าไม้แพร่ฝากร้านด้วยนะครับ